สวัสดีครับพี่น้องครับผมดีเจโจ้พาเพลินสำหรับครับมาเบิงครับผมเจ้าหน้าที่หรือว่า ทางกรมที่ดินครับเพิ่นก็มารังวัดกับ คุณพี่ที่มาขอให้โจ เส้นที่ข้างเคียงเพราะว่าโจ มีโฉนดครับผมแถบนี้เป็น แถบก็เรียกว่าแถบบ้านจัดสรรของ ทหารผ่านศึกครับพี่น้องปองไปครับผมอีกอย่างหนึ่งโจก็บุกเบิกครับบุกเบิก เป็นโฉนดแต่ก่อนเป็นนสสาม อันไม้ด้านหลังนี่ไม่แม่นหยังนะครับเริ่มเป็นไม้กีฬาฟุตบอลกีฬาของเกาหลีครับมันจะเป็นลูกไม้สำหรับครับผม ครับได้มาเบิ่งที่เจ้าของพูดแล้วครับ ขี่รถคู่ชีพมา ก็คือว่าแหละครับผมแข็งแรงแข็งแรงมากครับ ที่ของ ดีเจโจ้พาเพลินก็คืออยู่บนนะครับบงป้ายอยู่ นะครับผมอันนั้นก็คือ ไอ้ของอนามัยจะมี หม่องจอดรถของอนามัยก็คือรถดับเพลิงครับผมติดกับอนามัยมา อยู่ล็อกกลางว่าสันครับจังสันเด้ ครับผม นี่ครับ นี่ที่คือที่ว่า ครับผมเอามาติดป้ายขาดพังแล้วครับตากแดดหลายแดดกินเลยเบิดสภาพแล้วแดดก็แสดงมาเฮ็ดใหม่ครับผมครับที่ ครับจากหัวมุมบ้านมากครับ ครับบัง เจ้าที่คนปะ ใส่ถุงแดงไว้ ถุงแดงครับผมถุงแดงไว้ครับก็สิมีอยู่นอกกันหนึ่งล็อกสองล็อกสามล็อก เป็นทั้งหมดสามล็อกมั้งครับดิ ครับสามล็อก นี่นะครับผม ว่าของโจอยู่กลางว่าสั่น มันแบบได้ นี่แหละครับผมที่ประเทศไว้ ก็เลยว่าเบิ่งอาณาเขต ประกาศขายได้พี่น้องป้องไปครับดีเจโจประกาศขายที <laughs> ครับอยากได้ก็ คุยกันได้ครับผม โทรเข้ามาในไลน์หรือว่าจะ ยิ่งมาใน YouTube ก็ได้ครับผมพี่น้องป้องไปครับ นี่ครับ ไปเฮ็ดไลน์เจอแล้วครับมันหันหน้ามาทางทิศตะวันตกมันก็เลยเจอแดดแรงครับผมก็เลย หนีจากป้ายก็ได้ครับ ที่ก็อยู่ประมาณ 40 ปลายตารางว่าครับผมเกือบ50ตารางว่าปกติตั้งแต่นอกสาว เป็นที่แบ่งล็อกของทหารผ่านศึกก็ประมาณ50ตารางว่าทุกล็อกครับหันหลังใส่กันก็นี่แหละครับก็เป็นที่มรดกของคุณพ่อร้อยตรีหนูกุลทิพย์ครับเพิ่นไปเวียดนามเพิ่นก็ ว่าลูกเอ้ยอยากมีครอบมีครัวเพิ่นก็เลยจูงมือขึ้นกรมที่ดินเลยไปเซ็นด้วยความเสน่หาสลักครับผมให้ลูกครับ50ตารางว่าพี่น้องปองไปผู้ใดได้ติดต่อทางดีเจโจ้พาเพลินนะครับเด้อครับที่ นี่แหละครับ ที่ ป้าย ลักแดงๆครับน้อง ลักแดงๆนะครับเด้อ ครับที่40ปลายๆครับเกือบ50ตารางว่าครับผม นี่แหละครับภาพเบื้องที่ทางก็โอเคครับเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดร่องน้ำเรียบร้อยแล้วครับผม เฮ็ดร่องน้ำเรียบร้อยแล้ว ครับผม ทางเดินทางย่างสะดวกสบายครับเฮ็ดสองฝากฟัง ให้เบิ่งให้เห็นครับผมของ ทาง ชุมชนเก่าจาน4ครับผมนี่แหละ นั่นก็คืออนามัยพี่น้อง อนามัยเด้อครับเด้อนั่นให้เห็น คุณครับอนามัย นี่ย่างไปเบิ่งอนามัย อนามัยคักคักครับเจ็บไข้ได้ป่วยโอ้ย ยังลึกคืบเดียวพี่น้องป้องไปเขามาเลยครับนี่ครับนี่คือเทศบาลนครอุดรธานีเป็นบ่องจอดรถของ เทศบาลครับนี่ก็คือ ศูนย์บริการสาธารณสุขเก่าจานใช่ไหมครับผม นี่ครับผม ให้เบิ้ง นี่ครับผม ครับนี่ก็แอดแปดแล้วครับผมครับ ที่ของดีเจโจครับผม เป็นอนามัยพี่น้องครับ เจริญไปหมดแล้วพี่น้องครับผมอนามัยชุมชนเก่าจานคุณละครับที่ก็ ครับมองรถจอดอยู่นะครับผม เปิดไฟเหลืองมาเมาอยู่นะครับผม ครับ นี่ ครับด้านหลังนี่ก็ไอ้ตรงข้ามก็อนามัยนี่ก็ หอพักครับผมโอ้ย สองสั้น ใหญ่สะดวกสบายสุดแล้วครับผม นะครับหอพัก หอพักสองชั้นสุดแล้วครับผม ครับ เพิ่นมีหอพักครับ หอพักสุกัญญา 1618/33ครับผมนี่นะครับผม ให้มาบอกว่าเบิ่งครับผมหอพัก ครับ ที่ของดีเจโจครับผม อยู่ แทบจะติดกับอนามัยเลยแหละครับล็อกเดียวเท่านั้นแหละครับผม นี่ครับแต่ที่แน่ได้ยินว่าทางอนามัย ชุมชนเก้าจานเพิ่นจะซื้อเป็นหม่องจอดรถครับเพราะว่าบ่มีหม่องจอดรถเพิ่นก็สิรวบรวม3ล็อกอยู่นี่แหละครับผม พร้อมที่ของดีเจโจพร้อมนี่แหละครับ น่าจะ รวบไปเบิดเลยมั้งครับหม่องจะเฮ็ดหม่องจอดรถของ อนามัยครับผมกำลังคุยกับไป คณะกรรมการชุมชนอยู่ครับผม สำหรับหนึ่งอ่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมคลิปว่าประกาศขายที่ครับผม <laughs> ครับผมบ๊ายบาย